สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจชีวิตของบุคคลที่เคยเป็นที่รู้จักมากๆในสังคมไทยเลยค่ะ อดีตพระภิกษุที่เราคุ้นๆกันในชื่อหลวงพ่ออลงกตนะคะ แห่งวัดพระบาทน้ำพุที่ลพบุรี
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยชี้ว่าท่านมีบทบาทสำคัญมากๆเลยในการบุกเบิกเรื่องการดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์ในไทยนะคะ
ครับ ในช่วงแรก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่สังคมยังแบบว่า ยังกลัวยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาค่อยๆดูข้อมูลต่างๆ ที่เรามีเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับก็สำหรับการพูดคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็จะอ้างอิงเนื้อหาจากเอ่อแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชีวประวัติลำดับเหตุการณ์ บทสัมภาษณ์ บันทึกต่างๆ คือพยายามจะทำความเข้าใจเส้นทางชีวิตของท่านนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แบบว่าวัยเด็ก การศึกษา การทำงานเพื่อสังคมที่โอ้โหได้รับการยกย่องมาก ๆ นะครับ ช่วงหนึ่ง
ค่ะ มากๆเลย
ไปจนถึงประเด็นเอ่อข้อกังขา ข้อกล่าวหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาในระยะหลังๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ ไม่ได้เป็นการตัดสินใด
เข้าใจเลยค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการพยายามจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดจากเอกสารจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงหน้าเนาะ
ๆ ครับ
ทั้งในมุมที่ท่านได้รับการเชิดชูมากๆ กับอีกมุมที่เอ่อมีคำถามตามมาเพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันรอบด้านที่สุดเท่าที่ข้อมูลตรงนี้จะทำให้เราเห็นภาพได้นะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มสำรวจข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนเลย ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะคะ จากเอกสารที่เรามีเนี่ยชื่อเดิมของท่านนี่เอ่อมีการบันทึกไว้ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ครับผม
มีทั้งชื่ออลงกาศพรหมมุก บ้างก็บอกว่าเป็นไกรเพชรแก้ว หรือเกรียงไกรเพชรแก้ว
อืม หลายชื่อมากครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันเดือนปีเกิดคือ เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ส่วนสถานที่เกิดอันนี้ก็ดูเหมือนจะเอ่อไม่แน่ชัดเหมือนกัน มีทั้งที่อ้างว่าเป็นอโพธาราม ราชบุรี บ้างก็ว่าเป็นที่ขอนแก่น
ครับ ข้อมูลมันหลากหลายนะครับ
ค่ะ ส่วนข้อมูลวัยเด็กบอกว่าท่านเสียคุณแม่ไปตั้งแต่อายุแค่ สาม ขวบเอง แล้วก็โตมากับคุณย่า มีพี่น้องทั้งหมด หก คน แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่าเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วย ตำแหน่งกองหลังค่ะ
จุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือการที่ข้อมูลพื้นฐานเลยนะ อย่างชื่อสถานที่เกิดเนี่ย มันมีความหลากหลาย หรือบางทีมันดูไม่ค่อยตรงกันในเอกสารต่างๆ ตั้งแต่แรก
ค่ะ
มันก็อาจจะเหมือนเป็นสัญญาณบางอย่างหรือเปล่าที่บอกถึงความซับซ้อน หรือความไม่ค่อยลงรอยกันของข้อมูลที่จะตามมาในเรื่องราวชีวิตของท่านนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเอ่อแหล่งข้อมูลบางอันเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่า เอ๊ะ มันสะท้อนภาพอะไรบางอย่างหรือเปล่าเกี่ยวกับเส้นทางชีวิต หรือการบันทึกประวัติช่วงแรก ๆ อะไรแบบนี้นะครับ
นั่นสิคะ ทีนี้มาดูเรื่องการศึกษาบ้างนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่า ท่านเริ่มเรียนประถมที่โรงเรียนนันทวิทยาลัยที่ขอนแก่น
ครับ
จากนั้นก็มีข้อมูลที่อ้างถึงการเรียนที่สูงขึ้นไปอีก คือจบปริญญาตรีที่มเกษตรศาสตร์ แล้วก็ไปเรียนต่อปโทที่ออสเตรเลีย
ครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาควบคู่ไปกับข้อมูลด้านอื่น ๆ ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเราลองเอาข้อมูลเรื่องชื่อเนี่ยมาเชื่อมโยงกับไทม์ไลน์ตามที่มันปรากฏในเอกสารทะเบียนราษฎร์หรือบัตรประชาชนที่เราพอหามาได้นะครับ จะเจอประเด็นที่น่าสนใจขึ้นไปอีก
ยังไงคะ
คือข้อมูลระบุว่าปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยมีชื่อในทะเบียนบ้านที่ขอนแก่น คือเด็กชายไกรเพชรแก้ว
อ๋อค่ะ
แต่ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปรากฏข้อมูลว่ามีการเปลี่ยนชื่อเป็นนายเกรียงไกรเพชรแก้ว ตอนที่มีการทำบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ
ค่ะ
แต่จุดที่เอ่อน่าสังเกตมากๆเลย แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะในแหล่งข้อมูลหลายชิ้น คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ มีการบันทึกว่าเป็นการทำบัตรประชาชนครั้งแรกในชีวิต
ค่ะ จริงเหรอคะ ตอนปี ห้าสอง อายุเยอะแล้วนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ ซึ่งระบุชื่อว่า พระราชวิสุทธิประชานาถอลงกตภูลมุก โดยใช้เลขบัตรประชาชนเดิมของนายเกรียงไกรเพชรแก้ว
อ้าว
ครับ การที่บุคคลสาธารณะที่คนรู้จักเยอะแยะเนี่ย มีการทำบัตรประชาชนครั้งแรกตอนอายุค่อนข้างมากแล้ว แล้วก็ใช้ชื่อในวงเล็บที่ไม่ตรงกับชื่อเดิมในทะเบียนราษฎรเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ที่แหล่งข้อมูลบางส่วนเขาชี้ว่า เออ มันเป็นประเด็นที่สร้างความสับสนแล้วก็คำถามเยอะเลย เกี่ยวกับความต่อเนื่อง ความถูกต้องของข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล ตามที่มันปรากฏในเอกสารราชการนะครับ
โห เป็นประเด็นเรื่องข้อมูลส่วนตัวที่ซับซ้อนจริง ๆ ด้วยค่ะ น่าติดตามมาก เอาละค่ะ จากข้อมูลพื้นฐานพวกนั้น ทีนี้เราลองมาดูเอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำท่านเข้าสู่ทางธรรมกันบ้าง
ครับ
ข้อมูลบอกว่าท่านอุปสมบทในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยได้ฉายาหรือชื่อในทางสงฆ์ว่า พระอลงกต
อืม ซึ่งก็ไม่ใช่ชื่อเดิมอีกนะครับ ไม่ใช่ไกรหรือเกรียงไกร
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ชื่อเดิมตามทะเบียนราษฎรเลย แล้วจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ทำให้ท่านเป็นที่รู้จักมาก ๆ ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับผม
ตอนที่ท่านเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่ลพบุรี แล้วก็เริ่มโครงการสำคัญเลยคือ การดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์แล้วก็เด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากโรคนี้ด้วย
ตรงนี้เราอาจจะต้องเอ่อย้อนไปดูบริบทสังคมไทยช่วงนั้นนิดนึงนะครับ ช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้น เอช ไอ วี เอดส์ นี่เป็นโรคใหม่มาก ๆ ที่สังคมไทยยังแบบกลัวกันมากเลยครับ
ใช่ค่ะ จำได้เลย
ข้อมูลความเข้าใจก็น้อย เกิดการตีตรา รังเกียจผู้ป่วยแบบรุนแรงมาก
การที่พระสงฆ์รูปหนึ่งอย่างพระอลงกตในตอนนั้น ลุกขึ้นมาทำงานโอบอุ้มดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้จริงจังเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ท้าทายบรรทัดฐานความเชื่อของสังคมมาก ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ กล้าหาญมาก
ครับ แหล่งข้อมูลหลายที่ก็ยกย่องว่าเป็นการบุกเบิกที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญเมตตาธรรม ความทุ่มเทสูงมากๆ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ให้ที่พักพิงหรือรักษาเบื้องต้น แต่มันคือการต่อสู้กับอคติในสังคม แล้วก็พยายามสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไปด้วยพร้อม ๆ กัน
อือหือ
ซึ่งมันส่งผลกระทบใหญ่หลวงมากต่อทัศนคติการช่วยเหลือผู้ป่วยในสังคมไทยต่อมาเลยครับ
ใช่เลยค่ะ การทำงานยุคแรก ๆ นี่ต้องเจอความท้าทายรอบด้านจริง ๆ แล้วก็มีข้อมูลเสริมน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลหนึ่งนะคะ คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านเขียนหนังสือชื่อวัยฝันสวยค่ะ
อ๋อครับ
พิมพ์เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ในนั้นนะคะมีการเล่าประวัติชีวิตท่านเองตั้งแต่วัยเด็ก ความลำบากจนมาบวช แล้วมีส่วนหนึ่งที่ท่านเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่า เคยเป็นคนกลัวผีมาก
ครับ <laughs>
แต่สามารถก้าวข้ามความกลัวนั้นมาได้ แล้วก็กลายมาเป็นคนที่ช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์ยากจากโรคร้ายได้ การเล่าเรื่องแบบนี้มันสะท้อนภาพอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารตัวตนของท่านในยุคนั้นบ้างคะ
อ๋อ การสร้างเรื่องเล่าแบบนั้นนะครับในหนังสือวัยฝันสวยเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการสื่อสารที่น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
มันเป็นการนำเสนอภาพของการเปลี่ยนแปลงข้างใน การเอาชนะความอ่อนแอความกลัวส่วนตัว เพื่อจะก้าวไปทำงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อคนอื่น
อืม
เรื่องเล่าแบบเนี้ยมันสอดคล้องแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของผู้เสียสละ ผู้มีเมตตาสูงส่ง ที่สังคมกำลังเริ่มรับรู้ เริ่มศรัทธาในตัวท่านตอนนั้น ได้ดีเลยครับ
อ่าฮะ
มันทำให้ดูเข้าถึงง่าย มีความเป็นมนุษย์ แต่ก็ยกท่านขึ้นไปสู่สถานะของคนที่ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้ ซึ่งก็เป็นภาพที่เอ่อทรงพลังมากในสายตาคนทั่วไปยุคนั้นครับ
เข้าใจภาพของการสร้างเรื่องเล่ากับการรับรู้ของสังคมตอนนั้นเลยค่ะ ทีนี้จากช่วงที่ได้รับการยกย่องมากๆ ข้อมูลที่เรามีก็นำเรามาสู่ช่วงเวลาที่เป็นจุดพลิกผันสำคัญเหมือนกันนะคะ
ครับ
หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายครั้งใหญ่เลย ตามที่ปรากฏในข่าวในรายงานต่างๆ คือเหตุการณ์ที่เกิดราวๆปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ ช่วงไม่กี่ปีมานี้เองนะครับ
ใช่ค่ะ ที่มีกรณีดราม่า มีข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างหนัก เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เลย เพราะมีชื่อของอีกท่านหนึ่งเข้ามาเกี่ยวด้วย ที่รู้จักกันในนามหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวจากเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ย ข้อกล่าวหาหลักๆ ที่ถูกหยิบขึ้นมาก็คือประเด็นเรื่องเออการยักยอกเงินบริจาค การทุจริตในวัด
อื ม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะมันเกี่ยวกับศรัทธาของประชาชนนะครับ ในส่วนของหมอบี ซึ่งแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ทางด้านการสื่อสารเรื่องลี้ลับอะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ แล้วก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านสื่อต่างๆ ตามข้อมูลที่ระบุไว้นะครับว่าเงินบริจาคที่เกี่ยวกับตัวเขานั้น ได้ดำเนินการถวายให้วัดครบถ้วนแล้ว
ค่ะ
และการดำเนินการต่างๆ ก็เป็นไปตามคำแนะนำหรือคำสั่งของอดีตพระอลงกตในตอนนั้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ อย่างไรก็ตามผลกระทบที่ตามมาก็คือ มีรายงานข่าวออกมาว่า อดีตพระอลงกตถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่ม ในข้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องทุจริต ยักยอกเงินบริจาคดังกล่าว
โห
ซึ่งแน่นอนครับ สร้างความตกตะลึงให้สังคมอย่างมากเลยทีเดียว
มีข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวด้วยนะคะว่าในช่วงปี หกสิบแปด ถึง หกสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดประเด็นข้อกล่าวหานี้แหละค่ะ อดีตพระอลงกตได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุไปก่อนแล้ว
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวตามมาอีกว่า ท่านได้ทำการลาสิกขาหรือก็คือสึกออกจากความเป็นพระแล้วด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลตามที่มันปรากฏในแหล่งข่าว ในเอกสารที่เราได้รับมาเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปตัดสินว่าข้อเท็จจริงสุดท้ายเป็นยังไง ใครถูกใครผิด เพราะกระบวนการทางกฎหมายก็ยังดำเนินอยู่
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากข้อมูลก็คือ มันเกิดความขัดแย้งที่รุนแรงมาก
ครับ
ขึ้นมาระหว่างภาพลักษณ์เดิมที่ท่านสร้างมาเป็นสิบสิบปี
ครับ
ในฐานะเทพเจ้าเอดส์ผู้บุกเบิกงานช่วยเพื่อนมนุษย์ กับข้อกล่าวหาทางกฎหมายที่เอ่อร้ายแรงมาก ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงกับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ในการจัดการเงินบริจาคที่มาจากศรัทธาประชาชน
อืม มันเป็นภาพที่ตัดกันแบบสิ้นเชิงเลยครับ แล้วก็สร้างคำถามเยอะแยะให้สังคมเลย
เป็นภาพที่คอนทราสต์กันรุนแรงจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพรวมชีวิตของอดีตพระอลงกตนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา ตั้งแต่เอ่อปฐมวัย ข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ค่อยชัดเจน การทำงานที่ยิ่งใหญ่มากจนมาถึงข้อกล่าวหาในช่วงท้ายๆเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของชีวิตคนคนหนึ่งจริง ๆ นะคะ
ครับผม
มีทั้งด้านที่สว่างมาก ๆ ได้รับการยกย่องเชิดชูจากผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายิ่งใหญ่และสำคัญมาก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีด้านที่เป็นเงาทึบ ๆ เต็มไปด้วยคำถามข้อกังขา ทั้งเรื่องส่วนตัวในอดีต แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใสทางการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนมีหลายชั้นหลายมิติมากๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีประเด็นทางกฎหมายที่ยังพิจารณากันอยู่ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถืออย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงมีข้อมูลว่า เนื้อหาที่เคยยกย่องท่านในสื่อการสอนบางหลักสูตร ก็ถูกปรับแก้หรือถอดออกไปแล้วก็ตาม
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในแหล่งข้อมูลเยอะมาก ก็คือคุณูปการในอดีต โดยเฉพาะบทบาทในการเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง ขับเคลื่อนการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี เอดส์ ที่วัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก
ในช่วงเวลาที่สังคมยังมืดมนกับปัญหานี้ งานส่วนนี้มันช่วยต่อลมหายใจ บรรเทาความทุกข์ให้คนจำนวนนับไม่ถ้วนเลยครับ แล้วก็ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์สาธารณสุข งานสังคมสงเคราะห์ของไทยไปแล้ว
อืม
ไม่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็ตาม บทบาทในช่วงแรกเริ่มเนี่ย เป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจริง ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้พยายามไล่เรียง แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องราวชีวิตที่ซับซ้อนของอดีตพระอลงกตจากข้อมูลหลากหลายที่เรามีในมือนะคะ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นจริง ๆ ค่ะว่าชีวิตของบุคคลสาธารณะเนี่ยมันมีมิติที่หลากหลายมากๆค่ะ
ครับ
ทั้งด้านที่ได้รับการสรรเสริญ แล้วก็ด้านที่ต้องเจอกับการตรวจสอบ ข้อกล่าวหา หรือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอเลย ผลกระทบต่างๆ ที่ตามมาก็มีทั้งในเชิงบวกที่จารึกไว้ แล้วก็เชิงลบที่ยังเป็นคำถามอยู่นะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนให้แง่คิดได้หลายอย่างจริง ๆ ครับ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยเพื่อเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ซึ่งเป็นคำถามที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราสำรวจกันวันนี้แหละครับ แต่คำตอบอาจจะไม่ได้มีในข้อมูลโดยตรง อยากให้ผู้ฟังอาจจะลองนำไปคิดกันต่อเป็นการส่วนตัวนะครับว่า
ค่ะ
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้พิจารณาจากข้อมูลตรงหน้าเนี่ย ตั้งแต่งานด้านมนุษยธรรมที่โอ้โห ได้รับทุนจากศรัทธาประชาชนเยอะมาก จนมาถึงข้อกล่าวหาเรื่องการบริหารจัดการเงินบริจาคที่เกิดขึ้นภายหลัง เรื่องราวนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ของความโปร่งใส แล้วก็กลไกการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพสำหรับองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะองค์กรที่ทำงานโดยอาศัยความไว้วางใจ เงินบริจาคจากประชาชนในสังคมปัจจุบันของเราบ้างครับ
โห เป็นคำถามที่กระตุ้นให้ต้องกลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการร่วมกันพิจารณาข้อมูลในครั้งนี้ ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ